สวัสดีครับทุกคน
มีตัว
เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิว patch ใหม่นะครับผม
เปิด
และใน patch ใหม่เนี่ยผมคิดว่าคนทุกคนก็น่าจะเจอปัญหาอะไรต่างๆพวกนี้นะ
ลงมา
โอ้โห อะไรเนี่ย ลงมาผมก็พุ่งเลย ปัญหาที่หลักๆนะครับที่ทุกคนเจอก็คือการอ่าเปลี่ยนปืนนะครับ
เล่นสกาเนี่ย
ก็คือเขาปรับมาใหม่นะ มันทำให้การเปลี่ยนปืนของเรานะครับ มีแอนิเมชันแบบทำให้เปลี่ยนช้าลงนะ
ห้ากระบอก
ไม่ได้เปลี่ยนไวเหมือนแต่ก่อนนะครับ ซึ่งตรงตรงนี้ถ้าแบบ เราเคยเล่นแบบไวๆใช่ไหม มันอาจจะไม่ค่อยชินนะครับ กับการที่เรามาเล่นแบบ
สกากระบอกหนึ่ง
ช้าลงนะ เกมเนี้ยตอนแรกมันเป็นเกมไวเว้ย อ่า ตอนที่มันแบบเปิดใหม่ๆนะ เปลี่ยนอาวุธอะไรพวกเนี้ยไว หลังจากอัป patch รอบนั้นก็เริ่มช้าลงนะครับ ช้าลง พอมาอัป patch รอบนี้ครับ
อ้าวเหี้ยปืน
ก็คือก็คือว่าช้าลงไปอีกนะครับผม เพราะมันเพิ่มแอนิเมชันเข้ามานะครับ ถามว่าเล่นได้ไหม มันเล่นได้นะครับ แต่อาจจะต้องปรับตัวนิดนึงนะ กับการที่เรา
เล่นไหนกันเอาเล่นนู้นเหรอ
เล่นใน patch นี้นะครับ เพราะว่าสายตาเราอะปกติมันจะชินกับการเปลี่ยนอาวุธเร็วใช่ไหมแต่อันนี้คือเรา
เนี่ย
ต้องมาปรับ
จะตามไป
ให้ชินกับการเปลี่ยนอาวุธช้าลงนะครับ เราจะเล่นเกมไวได้ไหม มันก็เล่นได้นะครับ แต่มันจะ มีความช้าลงไปนิดนึงนะครับผม ยิงไป ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เรียบร้อยครับ ไม่รู้ว่าหลายๆคนน่ะ จะ ปรับได้ไวแค่ไหนนะครับ กับการเล่นเกมแพทใหม่นะ
กระสุนหมด
มันก็ไม่ได้ปรับให้แย่ลงอะไรขนาดนั้นนะครับ เพียงแต่เรา ไม่ชินกับมันเท่านั้นนะ เกมทุกอย่างมันก็แบบมีการปรับตัวแล้วแหละ
แล้ว
ถ้าทุกคนเคยเล่น พับ จี ใน Steam ก็สไตล์เดียวกันเลย การเปลี่ยนปืนอะไรพวกเนี้ย มันก็จะมีแอนิเมชันมานิดนึงนะครับผม
เอาปืน
ควายจริงๆ
อันนี้เดี๋ยวซื้อกระสุนก่อน อุ๊ยอุ๊ยเจ็บเจ็บ ตอนผมเข้ามาแรกๆก็อันนี้เหมือนกันนะ ขอเข้าแล้วกันยิงหัวเลย ผมก็แบบ
ได้ไง
เซ็งเหมือนกัน เพราะว่ามันช้าลงไง
ตายได้ไงวะ
คือเราจะแบบยิงจะอะไรพวกเนี้ย โอ้โห มันช้าไปหมดเลยนะครับ ตอนนี้ถามว่าเริ่มชินไหม
เห็นไหมมันตาย
ก็ยังไม่ชินเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ต้องปรับตัวนะ พยายามอย่าเน้นถือมีด <laughs> มากเกินไปนะ เหมือนแต่ก่อนนะ เพราะว่าถ้าก่อนจะอัพแพทอะ เราถือมีดวิ่งไปแล้วเราเปลี่ยนปืนแล้วยิงได้ แต่อันนี้อาจจะมีแบบ แอนิเมชันนิดนึงนะครับ มันทำให้เรา ขึ้นปืนมาช้านะครับ แต่ถ้าฝั่งนู้นถือปืนมาเราโอกาสที่เราจะ แพ้ไฟท์ได้สูงมากนะครับ ไม่เป็นไร เรามาปรับตัวไปด้วยกันนะครับ
คน
อันนี้ก็เป็นคลิปแรกของแพทใหม่แล้วกันนะ ก็มารีวิวให้ดูนะครับ และอีกอย่างนะครับ ตัวซีโร่นะ เขาปรับใหม่นะครับ ก็คือกระโดดได้สูงมาก และถ้าสมมุติเรากระโดดข้ามสิ่งกีดขวางเนี่ย มันก็จะอาจ มันก็จะกางร่มให้เรานะครับ แล้วก็ถ้าเรากระโดดขึ้นสิ่งกีดขวางอ่ะ มันก็จะทำการปีนให้เราด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้บอกเลยว่าโคตรโกง ใครที่ชอบแบบยิงฟรีอ่ะ เล่นตัวเนี้ยบอกเลยว่าหาจุดยิงง่ายมากนะครับ timing อะไรพวกเนี้ยบอกเลย
มองไม่เห็น
ถ้าเป็นคนที่หาแบบจุดยิงได้เก่งนะครับ น่าจะชอบนะ ลองดูนะครับว่าปรับใหม่คือผมคิดว่าเล่นง่ายกว่าเดิมนะ แต่เดี๋ยววันที่ สิบห้า นี้นะครับ มันก็จะมีอ่า <coughs> ตัวละครใหม่เข้ามานะครับ
เนี่ย ก็จะไม่มีประโยชน์
แต่ยังไม่รู้ว่ามันจะเป็น skill ยังไงนะครับ กับตัวละครใหม่นะ
กูไม่เคยเห็นตัวที่มีประโยชน์เลย
อันนี้ก็ต้องรอติดตามนะครับ มาพร้อมกับอ่า Battle Pass เหมือนเดิมนะครับ เหมือนที่ตัวนี้เข้ามานะครับ เหมือนตัวใหม่จะเข้ามาทุกเดือนไหม มาพร้อม Battle Pass นะครับ แพทเดือนนี้ก็ปรับไปแล้ว ก็น่าจะต้องรออีกทีก็เดือนหน้านะครับแพทนะ นอกจากมันจะมีการแก้อะไรเล็กน้อยครับ ก็จะมีอัพ อัปเดตเข้ามานะครับ ภายในเดือนนี้นะ แต่ถ้าไม่มีอะไรแก้หรือเป็นการแก้ใหญ่ๆก็ต้องรอเดือนหน้าไปเลยนะครับ ตรงนี้มีคนใช่ไหม เนี่ยวิ่งไป เพื่อนเคลียร์หมดแล้ว skin เวกเตอร์ก็สุ่มมาแล้ว แต่ผมก็ยังไม่ค่อย <laughs> ถูกชะตาเท่าไหร่กับเวกเตอร์นะ อุ๊ย นี่ไง อุ๊ย โห รู้สึกว่า ยิงไม่โดนเลยครับช่วงนี้ โป๊ะปะ นี่นี่ แล้วก็ เอ่อ การ skill ดาบของเราอะ ถ้าสมมติเรากดกันใช่ไหม เรากดยิงอีกครั้งก็คือมันจะออกจากการกันนะครับ ก็คือมันเหมือนมันไวขึ้นกว่าเดิมอะ มันดูพลิ้วขึ้นนะครับ
เป็น
กด ยู วีไปครับเดี๋ยวต้องไปหา
ได้ตัวเนี้ย
ตัวสองตัวสองตัว
ยิงคนบ้างแล้ว ไม่ได้ยิงใครเลย
ไม่เป็นไร
วิ่งไปทางนี้ก็น่าจะเจอคนอยู่นะ แพทนี้อัพมาก็แก้ไปเยอะอยู่นะครับ ขึ้นสลิงแล้วยิง ตอนแรกมันยิงไม่ออกนะ ตอนนี้ผม ผมยิงออกแล้ว มันแก้แล้วตรงนี้ แต่ไม่รู้ว่าคน เห็นคนอื่นก็ยังมีอยู่นะ ไอ้แบบยิงไม่ออกอะ
เพื่อนมันอยู่
แต่ผมไม่รู้ว่ามันเป็นที่ตรงไหนนะครับ แต่หลักๆที่ผมเจอก็คือ
ขับรถเลยมันขับรถเลย
ขึ้นสลิงแล้วยิงไม่ออก
กูนะครับ
ถามว่าผมเจอไหม
โอ้สัตว์กูปุ๊บความยาได้ไปเลยไปเลยไปเลย
แบบยิงไม่ออกแพทใหม่ ก็เจอครับ แต่ไม่ใช่แบบขึ้นสลิงนะ
ข้างหน้ากูปะ
มันจะเป็นบางจังหวะที่ยิงไม่ออกนะครับ เรียบร้อย
กูรอดกูมีไอ้นี่เยอะอยู่
แล้วไอ้นี้ตัวตาล่าเนี่ย
กูหกอันละ ยิงได้ปะ
อ่ะ วิ่งไป
โอเค
ได้ได้
เข้าวงไปเลยเข้าวงไปเลย
ได้
อยากได้ปืนใหม่เข้ามา วี เอส เบื่อแล้วอะ เออ วี เอส ยิงติดพิษ พิษ พิษสำหรับ วี เอส เหรอ ผมคิดว่ามันก็ไม่ได้แรงเท่าไหร่นะ ประมาณถ้า ถ้าเข้าประมาณ ห้าหก ห้าถึงหก อะ damage นะ ของ วี เอส นะ ที่ติดไฟอะครับ ประมาณนี้ มันก็ไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นนะ แต่ถามว่าละลายเกราะได้ไหม
มันขึ้นไปไหน
ได้ครับ
เขาอะ
เอาไปยิงละลายเกราะได้
อ๋อ
เผลอๆแบบบางทีเรายิงใช่ไหม เลือดเหลือนิดเดียวมันรอด แต่อันนี้ไม่น่ารอดนะครับ ถ้ามีไฟนะ เพราะว่าตอนเรายิงอะ ไฟมันก็ติดตอนนั้นเลย ไป เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนดีกว่าครับ กระสุนไฟรู้สึกที่มันปรับมาก็จะมี วี เอส กับ คาร่า นะครับ สองปืนนี้นะ ที่ยิงแล้วติดไฟนะครับ
มีคนเล่นธนูไหม
แต่ damage ก็จะเบาลงนะ damage อ่า กระสุนนะครับ แต่จริงๆ damage ไฟผมคิดว่าน่าจะแรงกว่านี้อีกหน่อยนะ
ไปไป
โอเคเลย ตรงนี้มีคนไหมอ่ะ เฮ้ย อยู่ข้างล่างนะ ลองไปยิงข้างล่างครับ
โห
เฮ้ย นี่ไงเนี่ย ขอหน่อย อื้อหือ เรียบร้อย สวย
ตรงไหนโคตรเยอะ
ยังได้อยู่นะ สกายยังเล่นได้อยู่นะครับ
โลก
ไม่ mark เหลือง mark เหลือง mark เขียวไม่มีคนมันไม่มีคน mark เขียวอะ
มันต้องปรับตัวนิดนึงนะ นี่ดูดิ กระโดดโคตรไกล สูงด้วย อุ้ย ยิงไม่โดนอีก น็อกไป นี่ นี่ เวกเตอร์ เวกเตอร์ โคตรสวย ดูดิ โอ้โห ลายอย่างแจ่ม ชอบมากเลย แล้วเวลาเขายิงแล้วมันแบบ มันเป็นสีฟ้าๆ คล้ายๆมันเป็นบูมอ่ะ ปูม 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 เฮ้ย ชุบตัวเอง แต่ชื่อมัน ป้าย
อ๋อลุกไปแล้ว
ป้ายประกาศมันเท่ด้วยนะ สีฟ้าน่ะ แต่ชอบแบบ มันเป็นปลา ปลาแบบ
ข้างล่างเหรอ
ว่ายรอบปืนอ่ะ
ไม่พูดอะไร
มันสวยตรงนี้
โหโหเยอะเยอะเยอะ
แต่จริงๆผมอยากได้ skin สการะดับสีส้มนะ น่าจะโอเคนะครับ เพราะมันมีเอฟเฟกต์เยอะไง เฮ้ย อะไรครับ จะยิงเพื่อนผมเหรอ
อะไรไม่เห็นเลยเว้ยไอไอนี่หว่า
ซ้ำก่อน เดี๋ยวชุบ
ไอ้เหี้ยพวกอะไรไม่เห็นเลยข้างล่าง
ไป ต่อครับ เวลายิงได้ก็ยิงเพลินนะ
อ้าวมีอีกตัวเหรอวะ
เฮ้ย
ไอ้อะไรเข็มเหรอ เฮ้ย ไม่มีพอดีเลย
โอ้จะเอาอะไรกี้ฮะ
เฮ้ย ไปไหนหมด
ตรงไหนวะน่ะข้างนอกเลยเหรอ
ตรงนี้หมดยังยังเหรอ
ใช่ โดดใหม่มีโดดใหม่ น่าจะพวกพวกใหม่
บนหัวตัวหนึ่ง
เดี๋ยววิ่งหาไปก่อนครับ เฮ้ย มีคนดึงตรงนี้นะ ถึงไหม คิดว่าถึงไหม
ลงมาลงมา
โอ้โหถึงด้วย โคตรสูงโคตรไกล
นั่นเหรอ
ใช่ หน้าไอ้
ถามว่าไอ้ตัวโกงไหม ก็คิดว่าน่าจะโกงอะนะตอนเนี้ย มันปรับมา มันเอาไว้แบบหามุมยิงให้เล่นให้เพื่อนได้ไง เนี่ยแหละ บอกเลยตัวนี้ เดี๋ยวตรงไหนอะ เห็นลงมาข้างหน้า ลงข้างล่างเหรอ อุ๊ย เนี่ยเจอละ หนึ่งตัว สวย ตัว หมดยังอะ เช็คก่อน อุ๊ย นี่ไง นี่ไง เรียบร้อย เรียบร้อย แต่การแบบวิ่งสไลด์อะไรพวกนี้ก็คือไหลลื่นขึ้นนะ แต่ให้มันปรับ เอฟ โอ วี ได้อะ ถ้าให้ผมเปรียบเทียบนะ ระหว่างมือถือกับ iPad เนี่ย มือถือนะครับ มุมมองมันจะดูไวกว่า iPad นะ เพราะว่าหน้าจอมันเล็ก
เพื่อนตามมา
หน้าจอมันเล็กพอมันปรับ เอฟ โอ วี ปุ๊บ มันจะทำให้เหมือนแบบ อ่า เราภาพมันซูมออกไกลๆนะครับ แต่ถ้าเป็น iPad อะ ปรับ เอฟ โอ วี เอฟ โอ วี เหมือน อ่า มือถืออะ มันก็จะดูช้าๆนะ เพราะว่าหน้าจอมันใหญ่นะ มันขยายนะ แต่ถ้ามันมีให้ปรับอีกประมาณ อ่า เป็น เก้าสิบ ตอนนี้มัน หกสิบ ใช่ไหม หกสิบ หรือ เก้าสิบ อุ๊ย อะไรเนี่ย ทำไมเยอะจังเลยน่ะ โอ้ย มาอีกตัวแล้ว เดี๋ยวใจเย็น โอ้ย เออ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง โอ้ย กี่ตัว อุ้ย หมดยังอ่ะ มาอีกตัวแล้ว โอ้ย โอ้ย เจ็บ โอ้ย โอ้โห เอ้า ดึงตัวเอง
อ้าว
โอ้ย ช่วยด้วย โอ้โห เรียบร้อย โอ้โห กำลังยิงเพลินเลย ถ้าเมื่อกี้ฆ่า
แต่เพราะว่าจังหวะนั้นคือนึกว่าหมดแล้ว
ผม ลืมดูไอ้ตัวที่มันกำลังจะชุบอะ เพื่อนไม่อยู่ด้วย จริงๆมัน มันไม่ได้โฟกัสตรงไอ้ตัวน็อกด้วยไง คือมันมาเติมเรื่อยๆอ่ะ
อ๋อเข้าใจละ
เราโฟกัสตัวอื่นอ่ะ ทีนี้จบเลยครับ ไม่เป็นไร ยังลงมาได้อยู่ โห เมื่อกี้เกือบหล่อละ เหลือนิดเดียว
เออก็เห็นยิงผมยิงช่วยไอ้ตัวหนึ่งปุ๊บเห็นเออมันก็มีแค่สามตัวนี่หว่า ก็เลยไม่เล่นต่อ
มันอยู่ตรงไหนอีกอะ ไปไล่ฆ่าครับ
อืม
อุ้ย ข้างล่างเต็มเลย เฮ้ย แต่เมื่อกี้ยิงมันนะแบบ วิ่งเข้ามาให้ยิงแบบเป็นหน้ากระดานเลย ไม่มีคนโดดลงตรงนี้ เดี๋ยวผมจะไปดักยิงมัน ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บกระโดดเหรอกระโดดเหรออุ๊ยอุ๊ยมีคนยิงมาหลบก่อนอุ้ย
ใครลงตามผมมาวะ <laughs>
โอเค ยังอีกนะยังอีกนะยังไม่หยุดยิงอีกนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรำมวยแป๊บไอตัวนี้มันขาดแล้วมันอืมมันหันหมั่นไส้เว้ยมานี่สิมานี่สิอืมโอ้โหดูดิมันเหมือนมันไม่เหมือนเป็นคลื่นแล้วมันเริ่มคล้ายๆเป็นสายฟ้าแล้ว <chuckles> ไอแสงปลายปืนเนี่ยถามว่าสวยไหมสวยนะเตอร์อะแต่มัน <tsk> น่าจะปรับสักหน่อยถ้าเป็นช่วง Closed Beta Vector โคตรโกงโกงมากๆแต่รู้สึกมันมันโกงจนมันเดินโดนปรับมั่วซั่วหมดแล้วตอนเนี้ยกลายไม่ค่อยไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะครับ
เนี่ยเป็นเหี้ยอะไรปืนยิง ไม่ออก
Closed Beta นี่คือแบบเจอ
โอ้
เจอเวกเตอร์ทีไรนี่แบบโดนรูดหมดอะนี่ยิงฟรีไป
บนบ้านมี
มาอีกตัวยิงอีกตัวเรียบร้อยมีเหรออุ๊ยอุ๊ยติดอะไรเนี่ยอุ๊ยนี่ไงนี่เจอแล้วหมดยังอามาอีกตัวแล้วโอ้โฮเรียบร้อยมีอีกไหมกำลังมันมือยิงมั่วไปเลยตอนนี้มันก็ปรับหลายๆอย่างแหละจริงๆมันก็มีปรับไปเรื่อยๆแหละ patch อะอยู่ที่ว่า patch ไหนจะดี patch ไหนจะไม่ดีนะครับ
มันทำมาร์คปืนให้เล็กลง
patch นี้ดีไหมมันก็มันก็มีดีบ้างนะครับมีดีบ้างไม่ดีบ้างไม่ดีตรงที่แบบเปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืนแล้วแบบมันต้องให้คนเขาปรับตัวใหม่หมดอะไรประมาณนี้นะครับ
เฮ้ยตายสองเลย
มันเลยไม่ค่อยชินนะครับธนูมาเล่นมั่งดิ
ไม่โดนดิอินฟิไม่โดน
ธนูอ่าตอนนี้ธนูปรับใหม่เก็บใน loadout มีสามนัดนะเอ๊ยมีหกนัด
ลอง
และถ้าเป็นธนูระเบิดอะในการยิงออกไปจะใช้กระสุนสามลูกผมคิดว่ามันเยอะไปจริงๆสองลูกก็พอนะถ้ากระสุนเนี่ยไม่จำเป็นต้องสามลูกนะครับ
อืมน็อก
ผมว่ามันเยอะไปอะ
ไม่น็อกเหรอวะ
ทีนี้ก็แบบต้องใช้กระสุนเยอะไงถ้ายิงไม่โดนคือมันยิงยากอยู่แล้วอะใช้สามลูกถ้าแบบ damage มันก็น่าจะต้องปรับให้แรงหน่อยมันมันไม่แรงอะครับ <chuckles> ตัวท้ายแล้วอยู่ตรงนี้เรียบร้อยหัวแตก <chuckles> ก็เอาเป็นว่า patch ใหม่ก็เล่นได้นะก็ค่อยๆปรับตัวนะครับฝึกกันไปเรื่อยๆนะขอบคุณทุกคนมากๆรับชมนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ขอตัวลาแล้วครับเหมือนจะเป็น